สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะคะ ค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ คุณครูขอแนะนำตัวเองนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสุนทราภรณ์ อำประเสริฐค่ะ วันนี้คุณครูขอต้อนรับผู้ปกครอง เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์พร้อมเด็กๆเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าคุณครูจะมีอะไรให้เล่น เชิญเลยค่ะ นี่คือกระดาษ A4 ที่คุณครูได้ให้เด็กๆไปนะคะ ข้างบนหัวกระดาษนี้คุณครูจะบอกให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆชอบสีอะไร เด็กๆระบายลงไปเลยค่ะนะคะ ทั้งสองด้าน ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ใส่สีลงไปเลยนะคะ อันนี้สีส้มนะคะ คุณครูชอบ คุณครูก็จะใส่สีส้มนี่ลงไปเลย เด็กๆระบายลงไปในกระดาษที่คุณครูให้ไปเลยค่ะ สองด้านเลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายเสร็จไปแล้ว โอเค เด็กๆก็กลับด้านไประบายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้สีเขียวค่ะ ให้ผู้ปกครองสามารถช่วยได้นะคะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าคุณครูจะพาทำอะไร ให้ผู้ปกครองร่วมด้วยช่วยกันเลยค่ะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็บประสานสัมพันธ์กับสายตาด้วยนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยด้วยค่ะ เมื่อเด็กระบายเสร็จแล้วนะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คุณครูให้กระดาษ A4 จากสีขาว เด็กๆก็ใส่สีเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะไปทำอะไรกัน โอเค ไปเลยค่ะ ไปกับคุณครูมาพร้อมคุณครูเลยว่าคุณครูจะพาทำอะไร เอากระดาษมาลงกับพื้นนะคะ หยิบขอบอีกด้านหนึ่งของทางด้านซ้ายมือนะคะ ริมขอบของกระดาษมาประกบกันกับอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ ประกบไปเลยค่ะ ให้มันเท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วก็รีดหรือขีดตรงกลางนะคะ และจะเป็นแบบนี้ค่ะ จากกระดาษ A4 นะคะ ก็เหลือครึ่งหนึ่งของกระดาษนะคะ ยังไม่เป็นรูปเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปพร้อมกันนะคะ กระดาษวางลงไว้ข้างล่างนะคะ และหยิบขอบทางด้านขวามือ กับซ้ายมือมาประกบกันตรงจุดศูนย์กลางเมื่อกี้ที่เราแบ่งครึ่งนะคะ สองฝั่งต้องเท่าๆกันนะคะ เอาเลยค่ะ ประกบนะคะ เสร็จแล้ว ผู้ปกครองก็ขอบนี้นะคะ เราก็ใช้มือกรีดรีดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านบน แต่ยังไม่เสร็จค่ะ ไปต่ออีกค่ะ ใครไม่ทัน เราไปพร้อมกันนะคะ โอเคค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ จับขอบด้านบนที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ เอามาใส่กับขอบด้านล่างนะคะ เอาโค้งลงไปอย่างนี้นะคะ แต่ยังใส่ไม่หมดนะคะ เอาไม้บรรทัดมาวัดให้ห่างกันเลยค่ะ ประมาณ2นิ้วได้นะคะ ทิ้งระยะห่าง2นิ้วค่ะ ทิ้งระยะห่าง2นิ้วนะคะ พอเสร็จ2นิ้วแล้วขอบฝั่งนี้นะคะ เราก็ประมาณครึ่งนิ้วได้ เมื่อวัดได้แล้วก็เอาไม้บรรทัด รีดให้มัน คมกริบ เอาไม้บรรทัดช่วยเลย รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกเราพับครึ่ง อันนี้พับครึ่งอีกรอบนึงค่ะ เพราะเราจะเอาตรงกลางเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เวลาเราพับอีกครั้งหนึ่ง ใช้ไม้บรรทัดได้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ ทีนี้วางลงข้างหน้าค่ะ จับขอบทางด้าน ขวามือกับทางด้านซ้ายมือของผู้ปกครองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมพับเข้ามาประกบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงกลาง นะคะ ขีดรีดขอบๆเลย รูปร่างหน้าตามจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่ตรงนี้ ให้ผู้ปกครอง พับขึ้นเลยค่ะ พับขึ้นแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ พับขึ้นจากสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็พับขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะจับโค้งไปข้างหลัง เหลี่ยมตรงนี้เราก็ยังจะอยู่นะคะ จับโค้งไปข้างหลังเลยค่ะ พอเราจับโค้งไปข้างหลังเสร็จ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือหงายขึ้นก็ได้ พอจับแบบนี้เสร็จ เอาวางลงข้างล่างนะคะ เอามือตัวนี้จับตรงขอบเหลี่ยม ตรงมุมเหลี่ยมนี้ไว้นะคะ เนี่ยแหลมๆ แล้วก็จิบขอบข้างบน มาประกบกับข้างล่างนะคะ ตรงขอบนี้นะคะ กับขอบนี้ต้องให้มันจบกัน ไปเลยค่ะ ช้าๆ ไปด้วยกัน อยากรู้ว่ามันเป็นอะไร พอด้านนี้เสร็จ อีกด้านหนึ่งผู้ปกครองทำได้เลยนะคะ นี่ก็ประกบจับไว้ ด้านนี้ลงกับขอบด้านล่างนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ รีดขอบมันนะคะ ฮะ แล้วเป็นอะไรอ่ะ ฮะ อ่ะเรามาคลี่ดูเลยโอ้ มันก็เป็นของเล่นนี่เองใช่ไหมคะ เป็นอะไรเอ่ยเวลาเด็กๆเล่นเด็กๆต้องจับข้างล่างนี่นะคะเวลามีลมมาเด็กๆสามารถโยนพิ้วไปได้มันก็จะลอยล่องอยู่บนอากาศนะคะเป็นยังไงคะเด็กๆสามารถทำเป็นของเล่นให้ผู้ปกครองทำช่วยด้วยที่บ้านนะคะทำจากกระดาษ A4 หรือว่า กระดาษรีไซเคิลหรือกระดาษที่ไม่ใช้แล้วเด็กๆสามารถเอามาประดิษฐ์มาพับเป็นของเล่นได้นะคะ นี่ครูพับหลายชิ้นเลยเอาไว้แจกเด็กๆนะคะมีสีส้มสีเขียวสีแดงสีเหลืองเด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆสามารถทำได้นะคะ น่ะใส่สีตามใจชอบเลยกระดาษที่ไม่ใช้สามารถเอามาประดิษฐ์ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆไปถามคุณพ่อคุณแม่เลย ว่าคุณครูพาเด็กๆพับอะไรนะคะคำตอบอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่จะบอกเด็กๆโอเคค่ะ คลิปนี้คุณครูสอนเกี่ยวกับการคมนาคมนะคะวันนี้คุณครูก็ได้สอนพับกระดาษกับ ระบายสีในกระดาษ A4 แล้วนะคะ เด็กๆสามารถไปทำและปฏิบัติกับผู้ปกครองให้ผู้ปกครองช่วยสอนช่วยพับได้ คลิปนี้คุณครูขอจบการนำเสนอ เกี่ยวกับหน่วยคมนาคมไว้เพียงแค่นี้นะคะ โอกาสหน้าเราอาจเจอกัน อีกคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ